แต่ Around the World นี้จะเป็น Around the World ของผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าแจ็คค่ะ แจ็คเนี่ยเขาเดินทางแบบ ขึ้นเหนือล่องใต้เขามาเที่ยวในประเทศไทยนะคะแล้วก็ขึ้นเหนือล่องใต้ผ่านประสบการณ์ชีวิตในประเทศไทยในช่วงเวลาเพียงแค่ไม่กี่วันในประเทศไทยอย่างโชกโชนมากๆแล้วก็สุดท้ายก็จบลงอย่าง happy ending แล้วก็ได้สัมผัสความมีน้ำใจของคนไทยเรื่องราวของแจ็คเนี่ย เน้นว่าเอาไปทำหนังได้เลยนะมันแบบจะฟังดูมันตลกมันก็ตลกอะแต่ฟังดูแล้วก็น่าเห็นใจมากว่าคนต่างชาติคนนึงอะคือแจ็คเนี่ยคุณผู้ชมแจ็คเนี่ยเขาอยากจะไปเที่ยวเกาะเต่าค่ะ เขาอยากไปเที่ยวเกาะเต่าเขาก็ว่าจ้างรถนะว่าเอ้ยช่วยไปส่งไอที่เกาะเต่าหน่อยปรากฏว่ารถพาไปส่งไหนรู้ไหมคะพาไปส่งดอยเต่าค่ะ <laughs> ไม่รู้ว่าจากเกาะเต่าเนี่ยไปโผล่ดอยเต่าได้ยังไงนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็โดนมีเรื่องราวอะไรต่างๆนานามากมาย คืออันนี้เรียกว่าเป็นการสู้ชีวิตของแจ็คเลยนะคะเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเขาต้องการจะเหมารถไปเที่ยวเกาะเต่าที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีแต่ว่าอยู่ดีๆไปโผล่บนดอยเต่าที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะแถมยังถูกทิ้งเอาไว้กลางทางที่จังหวัดลำพูนด้วยนะโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจหนุ่มจากสถานีตำรวจภูธรสองพี่น้องสุพรรณบุรีงงใช่ไหมว่าทำไมอยู่ดีไปอยู่สุพรรณ <laughs> มันมีเรื่องมีราวเห็นนะบอกแล้วว่า Around the World จริงๆนะของแจ็คเนี่ยโผล่ทั้งเหนือทั้งใต้ทั้งภาคกลางเต็มไปหมดเลยเนี่ยนะคะมีผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่งแชร์เรื่องราวของแจ็คเอาไว้บอกว่า เขานี่ได้รับเหตุนะคะได้รับแจ้งเหตุจากโรงพักว่ามีคนเก็บพาสปอร์ตกับเก็บเงินได้จำนวนมากได้ที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะสังเกตว่าน่าจะเป็นคนต่างชาตินะคะมากับรถหกล้อบรรทุกกระหล่ำค่ะ พอเจอรถคันนี้ก็เลยสอบถามถึงได้รู้ว่าเขาเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเมืองไทยครั้งแรกเลยนะคะเขาต้องการจะเดินทางไปเที่ยวเกาะเต่าแต่คนขับรถเนี่ยไม่รู้สื่อสารกันยังไงได้ยินคำว่าเต่าเต่าเต่าก็เลยพาไปที่ดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่พอพาไปถึงที่อำเภอดอยเต่าแล้วก็ทิ้งแจ็คเอาไว้ที่นั่นค่ะพี่คนขับรถก็ขับรถส่งกระหล่ำเนี่ยเห็นแจ็คโบกรถอยู่ข้างทางที่จังหวัดลำพูนเพราะว่าโดนทิ้งเอาไว้ที่นั่นไม่รู้จะกลับยังไงไม่รู้จะไปไหนก็เลยโบกรถข้างทางจนไปเจอรถกระบะที่กำลังไปส่งกระหล่ำมาค่ะ ก็เลยรับแจ็คขึ้นมาบนรถด้วยก็เลยสอบถามแจ็คแจ็คบอกว่าขอไอติดรถไปลงที่ราชบุรีกันแล้วกันก็เลยติดรถไปเนี่ยนะแต่ว่าระหว่างทางเนี่ยพี่เขาก็ขอแวะกินข้าวที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะแล้วก็เดินทางมาถึงอำเภอสองพี่น้องแต่ปรากฏว่านั่งกันไปด้วยกันเนี่ยแจ็คบอกเอ้าแป๊บนึงนะไอลืมกระเป๋าสตางค์เอาไว้นะคะไอลืมกระเป๋าสตางค์เอาไว้ที่ปั๊มน้ำมันเมื่อกี้แต่โชคดีค่ะที่มีพลเมืองดี เอาเก็บกระเป๋าสตางค์ของแจ็คเนี่ยไปส่งที่โรงพักที่สภ.เมืองสุพรรณบุรีค่ะแจ็คบอกว่าจำเป็นจะต้องกลับไปเอาเพราะว่ามีของสำคัญในกระเป๋าสตางค์นั้นพี่คนขับกระหล่ำก็เลยต้องบอกว่าโอ๊ยแต่ว่าผมไปส่งคุณไม่ได้เพราะว่าผมต้องรีบไปส่งผักนะนะคะก็หลังจากนั้นก็ได้เจอตำรวจตำรวจก็เลยช่วยเหลือพาแจ็คกลับไปเอากระเป๋าสตางค์ที่โรงพักในเมืองสุพรรณบุรีค่ะแล้วก็ตอนแรกที่เจอกันเนี่ยเขาก็บอกว่าแจ็คก็เครียดมากเพราะว่ากลัวโดนหลอกนะคะกลัวจะโดนหลอกอีกแต่อย่างไรก็ตามพอไปถึงที่โรงพักเนี่ย ก็ใจชื้นค่ะเพราะว่าเขาเจอพลเมืองดีเก็บกระเป๋าสตางค์แล้วก็รอเอากระเป๋าสตางค์เนี่ยให้กับมอบให้กับแจ็คด้วยนะคะเพราะก็ทำให้แจ็คเนี่ยได้สัมผัสถึงน้ำจิตน้ำใจไมตรีความใจดีของคนไทยนะคะแล้วก็โชคดีที่มีล่ามมาคอยแปลให้เขารู้สึกคลายใจแล้วก็ไม่เครียดกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยคือพอผ่านร้อนผ่านหนาวมาคุณพี่ตำรวจก็เลยบอกอ่ะเดี๋ยวจะหาที่พักให้ให้เขาได้พักจิตพักใจก่อนนะจะได้แล้วค่อยเดินทางกันต่อไปเนี่ยนะคะและแจ็คก็บอกโอ้แค่นี้ก็สุดยอดแล้วตำรวจไทยเนี่ยสุดยอดมากนะคะแล้วก็ได้ทำให้เขารู้สึกประทับใจถึงแม้ว่าในช่วงแรกๆอาจจะต้องสู้ชีวิตกันเยอะหน่อยนะคะขึ้นเหนือล่องใต้เต็มไปหมดเลยเนี่ยแต่ว่าเมื่อสุดท้าย happy ending ค่ะได้เจอคนดีๆได้เจอคนที่เก็บกระเป๋าสตางค์เอาไว้ให้เงินทองสิ่งของสำคัญก็อยู่ครบแล้วก็เจอคุณตำรวจไทยนะคะที่คอยช่วยเหลือดูแลให้เขาได้เที่ยวเมืองไทยได้อย่างที่เขาต้องการก็มีความปลอดภัยก็กลับบ้านไปเนี่ยนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องประทับใจกับเรื่อง Around the World ของแจ็คนะคะที่มาท่องเที่ยวอย่างประเทศไทยค่ะ